ฟ้องเรียก เงิน คุณสันธนะ5 ล้าน แล้วอยู่ๆก็เขาก็มาหานะเขาบอกเอ้ยเขาจะมาถามผมว่าผมตีความผิดหรือเปล่าไอ้ทนายหมาโจรนี่นะครับผมเนี่ยก็ลงมาจากศาลว่าความเสร็จก็เดินไปที่โรงจอดรถมีใครก็ไม่รู้ตามหาผม เดินตามไปกับลูกน้องริ้วล้อนะฮะ3 คนแล้วมายืนอย่างเงี้ย ผมอะ ทำคดีสมัยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กับพลตรีกัตยะสวัสดิผลน่ะ จนมีตำนานทนายกระดูกเหล็กมาแล้วคุณไม่อยู่ในสายตาผมเลย ไม่เคยกลัวไม่เคยขี้ขลาดเลย สังคมตำหนิตีเตียนมากมาย ในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ สอนวิชาว่าความ และเป็นทนายอาวุโส ว่าความมา37 ปีมีบริษัทเป็นของตนเองนะครับ แล้วเราก็นั่งมองลูกน้องและผมอยากบอกคุณสันธนะนะครับ ทนายอนันต์ชัยเนี่ยไม่ใช่ทนายฝึกหัดที่ให้สัมภาษณ์นะครับ ผมดังมาตั้งแต่ปี 2544 ตั้งแต่คดีธนงพิทยะกับ ดร.วีรศักดิ์อาภารักษ์นะครับแล้วก็ดังมาจน 22 ปีแล้วครับ ผมให้สัมภาษณ์สื่อมาไม่รู้กี่พันครั้งแล้วเป็นนักจัดรายการวิทยุด้วยนะครับได้รับรางวัลเทพทองพระราชทานด้วยได้รับรางวัลหม่อมงามจิตในฐานะผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นด้วยผมเป็นสื่อมวลชนเพราะฉะนั้นผมไม่ใช่ทนายฝึกหัดที่จะต้องมานั่งสัมภาษณ์คุณดูเวลาผมสัมภาษณ์ดิผมสัมภาษณ์ม้วนเดียวจบ ไม่ใช่ว่าสัมภาษณ์ เหมือนกับคนขี้ไม่สุดอ่ะ ผมก็ต้องลุ้นไปด้วยว่าเฮ้ยตกลงว่ามึงจะจบลงตรงไหน ผมไม่ใช่นะครับเราเรียนสื่อผมเรียนมานะครับผมมีใบประกาศกรมประชาสัมพันธ์นะ ไม่ใช่ขี้ไก่นะครับ ผมเนี่ยเดี๋ยวหาผมโม้อีกเดี๋ยวจะให้ดูก็ได้ ไอคนที่มันไม่รู้เนี่ยมันก็หาว่าผมเนี่ยแม้เป็นทนายฝึกหัดเพิ่งมาให้สัมภาษณ์ใหม่ๆ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยใบประชาสัมพันธ์ผม กรมประชาสัมพันธ์ท่านเห็นไหมครับ เนี่ย ผมเป็นทนายฝึกหัดเหรอ <laughs> ผมจัดรายการวิทยุเนี่ยแล้วก็เป็น อดีตเลขาสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์6 สมัยเนี่ย เพราะนั้นผมไม่ใช่ฝึกหัดหรอกครับไม่นั้นผมจะไม่อธิบายม้วนเดียวจบเพราะฉะนั้นน่ะนายสันธนะเนี่ยครับ อย่าเอาดีเข้าตัวแล้วช่วยคนอื่นคุณน่ะไม่เจ๋งเหมือนผมหรอก นะฮะผมอ่ะสุดๆแล้วผมเป็นสื่อผมถึงไม่ฟ้องสื่อไง ผมเข้าใจสื่อครับผมเรียนมาว่าไอ้สัมภาษณ์ยังไงแล้วเป็นยังไงนะครับเราเข้าใจสื่อหัวใจสื่อครับ มีอะไรไหมครับจะถามมีอยู่วันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องตลกนะครับ เรื่องตลก เมื่อวันจันทร์ที่แล้วเนี่ย ผมมาฟ้องกับคุณชูวิทย์ฟ้องเรียก เงิน คุณสันธนะ5 ล้าน แล้วอยู่ๆก็เขาก็มาหานะเขาบอกเอ้ยเขาจะมาถามผมว่าผมตีความผิดหรือเปล่าไอ้ทนายมหาโจรนี่นะครับ แต่ก็ไม่ได้เจอผมแล้วครับ แล้ววันนั้นผมก็ไปว่าความข้างบน อยู่ๆเนี่ยผมเนี่ยก็ลงมาจากศาลว่าความเสร็จก็เดินไปที่โรงจอดรถมีใครก็ไม่รู้ตามหาผม เดินตามไปกับลูกน้องริ้วล้อนะฮะ3 คนแล้วมายืนอย่างเงี้ย ผมก็คิดว่าเอ๊ะคิดว่าเขาเนี่ย จะไปเอารถ ที่ข้างบนนะเดินก็มองผมอย่างเงี้ยมองผมหัวจรดเท้าเลย ผมอยากจะบอกคุณนะ ผมอะ ทำคดีสมัยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กับพลตรีกัศยะสวัสดิผลน่ะ จนมีตำนานทนายกระดูกเหล็กมาแล้วคุณไม่อยู่ในสายตาผมเลยไม่เคยกลัวไม่เคยขี้ขลาดเลย นะเวลาออกสื่อทำไมไม่ถามผมล่ะ เจอหน้าไม่เห็นถามเลย นะ อย่างนี้อ่ะเขาไม่เชื่อว่านักเลงจริงครับเขาไม่ใช่นักเลงจริงเพราะฉะนั้นผมไม่กลัวพวกคุณหรอก อนันต์ชัยไม่เคยกลัวใครและผมก็ไม่ละลานใครคุณมายืนข้างผมเนี่ยผมไม่เคยกลัวแม้แต่นิดเดียวเลยผมยังสมเพชซะด้วยซ้ำไป นะครับมีอะไรไหมครับ